สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ มาเจอกับคณะเรานะครับเพลงพื้นบ้านนะฮะเพลงพื้นบ้านอี
ใช่
ค่ะ
แซวเพลงเกี่ยวข้าว
เออ
ค่ะ
งานยิ่งใหญ่
งานยิ่งใหญ่เลยวันนี้นะครับรวมกัน2งานนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ คืองานมหกรรมอาหาร
แล้วก็
นะครับแล้วก็งานเดี๋ยวต้องอ่านก็เพราะว่าชื่อเขา700กว่ากิโลเมตรได้
ไม่ถึง มันยาวไป ลดลงมาหน่อย
ขออนุญาตอ่านชื่องานนะงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ
อ่า
วิถีถิ่นวิถีไทยนะครับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
นั่นแหละ
จ้า
มีการแสดงเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะมากมายเลยเพราะวัฒนธรรมทั้งรำเยยกรองยาวกระตั้ว ละครลิเก
โอ้
โขน
นั่นแน่
มากมายแล้วก็วันนี้มีเพลงอีแซวด้วย
นั่นมีทั้งหมดกี่วันน่ะ
มีรู้สึกว่าจะ7 วัน
7 วัน
พอวันสุดท้ายก็เผาแกไง
อ่ะจิบหายเอ้ย พูดไม่ดีว่ะ
มีทั้งหมด 4 วัน
เอา
ตั้งแต่วันที่1ยันวันที่4มีการแสดงทุกวัน
เออ ทุกวันแล้วเราล่ะ
เราวันเดียวพอแล้ว
วันเดียวเองอะ
มันน้อยจัด
เฮ้ยตั้ง4 วันไม่แบ่งมาให้เราบ้างเลยใครล่ะ
ใคร ละโบกมืออ่ะ
ใครล่ะแพรวา
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับ
เฮ้ยแล้วตั้ง4 วันให้เราวันเดียวไง
ไม่เป็นไร
เอาวันเดียวก็ยังดี
วันเดียวพอแล้ว
ดีมาเขา ไม่
<laughs> เดี๋ยวนี้นำเสนอไปเพลงอีแซวเลยช้าเพราะว่า
เออ
เวลาเราน้อยเขาให้เล่นแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ
ฮะ
2 ชั่วโมง
เหนือลิเกนะ
ไม่เป็นไร
ได้ส่งเสียงเซ็งแซ่ไปด้วยเพลงอีแซว เพลงอีแซว ได้ส่งเสียงแจวแจวกลัวจะไม่หวานจับใจเชิญมาฟังเพลงอีแซวกันในแนวสร้างสรรค์เชิญฟังเพลงอีแซวกันในแนวสร้างสรรค์กลัวจะไม่หวานมันเหมือนเพลงสมัยใหม่ๆกลัวไม่ฮิตติดอันดับก็ไม่ประทับใจท่านเพราะเป็นของโบราณนะพ่อแม่ทั้งหลายแต่เชิญดูกันได้ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเกนะ
แล้วหรือเด็ก
อยากจะดิ้นแบบแกรนเอ็กพอเพลงเขาอาย
แล้ว
อยากจะดิ้นแบบแกรนเอ็กนี่พ่อเพลงเขาอายบอกไอ้หนุ่มหน้ามนนี่คนอำเภอศรีประจัน
ศรีประจัน
คนจังหวัดนอสุพรรณฐานะคนไพรบอกถึงคนบ้านนอกก็คงไม่พ้นทำนา
แล้วทำนา
ผมไม่ใช่พ่อค้าเที่ยวเดเร่ขาย ชีวิตของผมนอที่เกิดมา ผมเป็นนักนอกกีฬาไม่ว่าสิ่งอันใด ทั้งเครื่องสายพิณพาอัดระนาดคล้องกองนักรำนักร้องไม่ว่าสิ่งอันใด ผมคิดชมวังชอบจนเก็บไว้เป็นอาชีพ
เป็นอาชี
ถึงผมจะเดินหิวหีบก็ไม่เสียหาย
พ
และผมมาเรียนการเพลงก็คงไม่เก่งการกลอน
แล้วการกลอ
เมื่อสมัยก่อนก่อนที่ชื่อเสียงไปไกล
ง
ว่าเรื่องเอ๋ยเจ้าช่อเจ้าช่อจงกล
เจ้าเรื่องเอ๋ยเจ้าช่อเจ้าช่อจงโก
มารักฉันสักคนกำลังฉันจนแฟนชาย เอ้ยนกยุงลำแพนนกนางแอ่นลอยลม
เฮ้ย
นกยุงลำแพนนกนางแอ่นลอยลม
แน่มันลอยตามคลื่นให้หญิงอื่นเขาชม
จะว่าหนักชักเนิ่นประเดี๋ยวจะเกินเวลา
ทำไมล่ะจ๊ะ
ผู้ชมเขาก็มาเที่ยวกันมากมาย
มาเยอะ
ผู้ชมดูหนังเขาอยากจะฟังเนื้อเรื่อง
จ้า
มันจะได้หมดแล้วได้เปลืองกันลงไปนี่เรามาเข้าเรื่องเชียวนอกเข้าลาวว่าลอง
นายดูนั่ง
อะไร
เรียกสาวสาวจะมัวลำพิไล
ทำไมล่ะจ๊ะ
ลำพีไรเธอนอลำพีไร
มีแต่แก่ๆ
พี่หนุ่มเพลงอีแซวมาแล้วจะหล่อนอย่าทำเจ้าแง่แสนงอนไปเลยแม่เงาเดือนหงายเชิญแม่สาวลูกสวยให้ออกมาช่วยต่อกลอน
แล้วตอกรอน
ว่ามันจะเผ็ดแต่มันจะร้อนไปสักเพียงไร
แล้วเพียงไร
เพื่อเป็นการ
จะเผ็ดจะร้อนสักเพี
อย่างไร
เฮ้ย แกเอาคนเดียวเลยพวกข้าก็ยืนแห้งกันอยู่เนี่ย
ลิกเลย
ก็มันดี
โน้ตเอาคนริมมั่ง
เฮ้ย แกแก่แล้วก็เกลี้ยวกับคนแก่ไปข้าแก่กับแกให้เด็กมันเกี้ยวขมั่ง
เอออีกคนนี้ก็ไม่เอาอีกคนนี้ก็ไม่เอาอีกคนนู้นก็ไม่เอา
แกจะเอาคนไหน
คนล่างนู่นน่ะ
เอาคนล่างโน้ต
มึงก็คนล่าง
ผาย เอาคนโน้น
มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าพม่าจะตีอยุธยามึงต้องผ่านเมืองขึ้นไปก่อน
ต้องผ่านหน้าด่านไปก่อน
ไม่ได้ผ่านเมืองคืนหรอก
มันไม่ผ่านนะ
ผ่านด้านพระเจดีย์สามองค์
อันนี้ใหญ่กว่า
เอา
ว่าชมเลยชมเลยประเดี๋ยวจะเสียเวลา ผู้ชมเขาก็มาเชียวกันมากมาย ลองเรียกแม่เพลงอย่ามัวนั่งให้เพลินเน
แล้วให้เพลิ
แม่มหาจำเริญจะมัวลำแล้วพี่ไล
น แล้วพี่ไรแม่นาข่าวเหมือนไข่แม่ขวัญใจอย่าเขินที่คอดคอนมาเชิญและให้มีขวัญแก่ไข่ พี่ร้องขอคมคำให้มีน้ำคำขอเขียนอย่าคอดคอนติเตียนเหมือนขิงขาเขาขายแม่คมคำพี่ขอให้น้องมาต่อคอขาเนง แล้วขอขานคืนคัดค้านให้คุณของรักขาย แล้วราคา
คุณของคัดค้านให้เป็นของระคายว่าตัวจานเสียงจาวางท่านางเพลิดจะอมเพลงนั่งเมื่อมันถูกน้ำมันพลายว่าเปิดโพรงรับเพลงอย่าโมเกรงเสียงกลองเปิดโพรงรับเพลงอย่าโมเกรงเสียงกลองอย่าให้พี่ก้อยลำกล้องพี่นี่ก็มาไกลให้เปิดปล่องช่องเปล่ามารับเอาเพลาเรือพลู
เรือผู้
มาอมเงือนห่วงงูของไอ้พวกผู้ชาย
พวกผู้ชายมาอมเงื่อนหัวงู
มาแล้ว
พวกผู้ชายว่าเสียงใครกันเนอว่าเสียงใครกันแน่
เสียงพี่เองจ้า
ว่าใครมาเรียกหาแม่ฟังกันไม่ได้
ว่าเสียงใครกันเหนือว่าใครกันหนอเสียงใครมาเรียกบอกบอกจะทำไม
ทำไม ทำไมล่ะ
เสียงใครมาเรียกบอกบอกจะทำไม ว่าฉันก็เอียงหูซ้าย
ทำไม
เป็นยังไงแล้ว
และฉันก็เอียงหูขวา
แล้ว
วันนี้มันเป็นเสียงหมาหรือว่าเสียงใคร แล้วเสียงใคร
ว่ามันเป
เสียงมา
แล้วเสียงใครอะเฮ้ยถ้าเป็นเสียงมานี่มันต้องอยากตอนโคน
แล้วตอนโคนแต่นี่มันเป็นเสียงคนละเฮ้ยมันอยากตอน
ไหนดูสิ
เสียง
เสียง
อ๋อว่าเป็นเสียงหมาอยากนอตอนโคนไอ้นี่มันเป็นเสียงคนอยากนอตอนปลายเฮ้ยพูดว่าเสียงคนนะเข้ามาปนเสียงผี
แล้วเสียงผี
มาจับแก้วโยนี
แก้วหรือโอ่ง
เป็นเสียงใคร
แล้วเสียงใคร
จะเป็นเสียงคนไม่เข้ามาปนเสียงผีมาจับแก้วโยนี่นะกันหรืออย่างไร นี่ไม่ใช่เป็นเสียงคนเฮ้ยมันไม่ใช่เสียงผี
แล้วเสียงผี
นี่เป็นเสียงสามีว่าของน้องก็ยังไง
แล้วยังไง
อ๋อว่าเป็นเสียงคนมันไม่ใช่เสียงผีมันบอกว่าเสียงสามีเราใช่ไหม
ใช่
บอกว่าเราไม่มีหนอว่าเราไม่มีไอ้เรื่องสามองสามีจะเอามาพูดทำไมอะเสียงใครมาเรียกวอกวอกอยู่ปาก
ตัวอะไร
เรียกอะไร
วอกวอกนี่มันชะนีหรืออะไร
ตัวอะไร
ลิงอะ
ลิงหรือยังไง
ก็ดูมันแต่งหน้าสิหน้าในขาวขาวขาว
ทำไมล่ะ
ขาวคล้ายๆดากลิงเอ้ยอะไรวะฮะแก้มหรืออะไรลิงตรงนี้ตรงดังดังดัง
อ๋อดังลิง
พูดดังดังพูดไม่ถูก
แกพูดไม่ชัดอ่ะ
เสียงใครมาเรียกวอกวอกอยู่ปากกอกหน้าบ้านเสียงใครมาเรียกหาฉันจะเป็นหญิงหรือชายให้รูปร่างก็สวยมาขายกล้วยขายอ้อยว่ารูปร่างก็สวยมาขายอ้วยขายอ้อยจะขอดูสักหน่อยจะเป็นพ่อค้าที่ไหนเป็นพ่อค้าที่ไหนเล่าถ้าหากว่าฉันถูกใจจะซื้อเอาไว้สักพัน
ทำไมล่ะ
แล้วทำพัน
จะเอาไปขายตามบ้านเอ่ยแล้วพี่ชาย
แล้ว
ถูกใจเดี๋ยวเหมามาเลย
แม่ถูกใจเอาไว้สักพันจะไปขายตามบ้านเชียวนะพี่ชาย
เนี่ยงานนะ
ที่มาวันนี้ตัวพี่มีทุกข์
เป็นยังไงเล่า
ที่มาวันนี้ว่าตัวพี่มีทุกข์
มันเป็นยังไงล่ะหนู
กล้วยพี่มันสุกเชียวนกคาไร
ไปหมกไว้นาน
น้ำว้ากะสุกว่าหักมุกก็งอว่าน้ำว้าก็สุก ว่าฟังมุกก็งอก
เฮ้ยอะไร
อะไรนะ
หักมุก
หักมุก
กล้วยอะไรนะ
ไอเวน
หักมุก
หักมุก
เออ
กล้วยชิบหายเลยฝั่งมุกเขาแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่กล้วยฝั่งมุกใช่ไหม
ไม่ได้ยินมาก่อนเลย
แล้วได้ยินฟัง
เขาเรียกว่ากล้วยหักมุก
อ๋อกล้วยหักมุก
เฮ้ยแล้วได้ยินฝั่งมุกไม่ได้เลย
เออ
ทำไมแล้ว
ทำไมล่ะ
ใจมันไม่ดี
<laughs>
เอาเหรอ
ไม่จริงนะ
เออ
ว่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้กูเลยเปลอะเลย
ฝั่งมุก
ว่ากล้วยน้ำว้าก็สุกว่าฟังมุกอีกแล้ว กล้วยน้ำว้าก็สุกว่าหักมุกก็งอมมา
โอ้จ้องจะฟังไว้เลย
เออ
อีกว่าทางกล้วยหอมงอมนอกคาไร
อ่ะ
มาแรงวันตอมที
ฮะ
มาแรงวีตอมฉาก
แล้วแมลงวันตอมจะเอามา
มาแรงวันและตอมทีและมาแรงวีตอมฉากคอยคอยแม่ค้าไม่มองไม่เห็นก็ใคร
ฮะ ทำไมล่ะ
นี่เปลือกมันล้นที่ลงไปอยู่โคนหวี
กล้วยอะนะ
แล้วโคนวี
ยังหากันแมงวีเฮ้ยกันไม่ได้อะ
เออแล้วไม่ได้
เดี๋ยว แล้วกล้วยเน่าขนาดนี้ใครจะไปซื้อมัน
ยังหากันแมงว
อีหนูสู้ลูก
ี
อุ้ยคนนี้ดี
ว่าไม่ได้
ซื้อไหมจ๊ะ
ในเราพ่อบุญชูหยิบมาดูสักหวี
หวีมึง จะดูกล้วยเหรอ
ถ้าแม้นว่ากลัวแค่ดีไอ้ฉันก็อยากเฮ้ยจะได้
เดี๋ยว เฮ้ย
แล
กล้วย้มึง
วจะได
เอ็งบอกว่าให้เขาหยิบมาดูสักหวีและหวีนึงมันก็มีหลายลูกไอ้พวกนี้ขายกล้วยพวกมาหวีละอันหวีละ
้
พี่โจ
อัน แล้วใครจะไปซื้ออะ
พี่โจ แกจะดูกล้วยอะนะพี่โจ แกจะดูกล้วยอะนะ
เออ
แกดูบนเวทีนี้ไม่ได้หรอก
ต้องไปดูที่ไหนเล่า
ทำไมล่ะ
แกต้องไปดูหลังเวที
เฮ้ยกล้วยอะไรอยู่หลังเวที
ดูยังไงล่างเวที
กล้วยฉันมันอาย
ฮะ
พอเห็นคนอย่างเงี้ย
เออ
ทำไม
มันหดเลย กล้วยมันขาดน้ำมันตัดมานานแล้ว
กล้วยอะไรวะ
อ๋อ
ไม่ดีกล้วยแถวนี้กล้วยอัปรีแท้ๆ
เอามา
ถ้าแม่นว่ากล้วยแกดีไอ้ฉันก็อยากจะได้
อ๋อ
เออ
แม่แลดูมันงอม ไปเสียจนเกินงาม แม่แลดูมันงอมไปเสียจนเกินงาม
แล้วเจองาม
จะให้ฉันเอาไปทำเฮ้ยแล้วก็อะไร
ไม่งอมแล้ว
กล้วยดีเอ้า
งอมจ้ะ เนี่ยเว้ย
บอกว่ามันน้องออมละไปเสียจนเกินงามบอกอีแม่งมันไปทำน้องก็อะไรอะพี่นี่มีกล้วยพกหมกเอาไว้กับผ้าพี่นี่มีกล้วยพกหมกเอาไว้กับผ้า
กล้วยอะไรมันจะงอมนะ จ้า
บอกว่าน้องยานี่แกจะเอาหรือไม่
ไม่เอาอะ
ถ้าน้องรับเอาไว้กำไรจะมีงดงามถ้าแกรับเอาไว้กำไรจะมีงดงาม น้องจงทำเชียวนะทำใจ พี่นี่มีกล้วยเหลือนะเอามาเผื่อลูกเดียว
แล้วลูกเดียว
เดียวเปลือกโหดด้วย ยวตั้งใจเอามาให้
แล้วมา
แม่มีกล้วยเหลือจะนอมาลูกเดียวว่าเปลือกก็แห้งลูกเหี่ยวตั้งใจเอามาให้
ตั้งใจเอามาให้เลย
กับเคหัง ไปยังเคหา
แล้วเคหา
เอาไปขายบ้านยา กันแล้วบ้านยาย
แล้วบ้านยาย
ขายบ้านย่าเชียวนอบ้านยายบอกว่าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
รู้แล้ว
บอกกับแม่เนื้อเย็นและนอให้เข้าใจ ตัวพี่มีกล้วยมาอยู่หนึ่งอันบอกว่ากล้วยของฉัน
เดี๋ยว
นี่มันใช้ไม่ได้
ขายกล้วยอะไรเรียกเป็นอัน
ฮะ
เรียกกล้วยอะไรเรียกเป็นอัน
อ้าว
เรียกเป็นลูก เขาเรียกเป็นลูก
เขาเรียกเป็นลูกเต้
บอกว่ากล้วยของฉันและมีกันอยู่หนึ่งลูกบอกกับแม่บุญปลูกชะนอให้เข้าใจ บอกว่ากล้วยของฉันชะนอกระลอกมันแทะ ไม่รู้ว่ามันแยะให้ไปในเรื่องอะไร บอกกระลอกมันแทะนี่การเสียจนกล้วยปลอก
แล้วกล้วยปอก
จนหนังกล้วยแล้วถลอกหนังไม่พอจะหุ้มปลาย
เอาเปล่า แล้วหุ้มปลาย
แกกะลอก เที่ยวมันแท้
แล้วมันแท้
ว่าเปลือกกล้วยเลยแย่เลยหรือยังไร ที่บอกทำไมถูกใจว่าฉันจะไม่ต้องการนะถึงว่าหวานแสนหวานว่าฉันไม่อยากจะได้ถึงว่าหวานแสนหวานนะฉันไม่อยากจะได้ถึงจะหวานแสนหวานแล้วก็ยังน้ำตาลเมืองเพชรว่ากล้วยแกมีเม็ดฉันก็เอาเมื่อไรว่ากล้วยแกมีเม็ดนะฉันก็เอาเมื่อไร ไปให้พ่อแกนั่งเฮ้ยทอดกล้วยแขก
ทอดกล้วยแขก
ให้แม่แกนั่งแหกกันแล้วขาขาย
เอากล้วยเน่ามาขายแล้วขาขายให้พ่อไป และให้พ่อข้าไปนั่งทอดกล้วยแขกให้แม่ข้านั่งแหกแล้วขาขายเอ็งไม่ได้ซื้อเอาไว้และตั้งใจเปล่าๆว่าโดยไม่ต้องเอา แล้วอะไร ว่ากล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ว่ากล้วยไข่ลูกยอม
แน่
แน่
มันดี
อย่างงี้
อย่างอะไร
กล้วยอะไรน้ำว้า
กล้วยแกทำไมใหญ่จังนะ
ก็กล้วยบ้านคาปลูกดีนะ
ดินมันดีดินมันดี
พวกมึงก็กล้วยลูกเท่านี้เลย
ทำไมล่ะ
มึงสู้กล้วยแม่เพลงไม่ได้
ไม่ยังเอ้ย
เนี่ยลูกแค่เนี้ย
กล้วยอะไร
เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเรากล้วยไข่ง่าย
เฮ้ยที่บ้าน
ไม่กล้วยเลยมือนางอะ
ไอ้บอย อันนั้นเขาเรียกกล้วยตีนเต่า
กล้วยจู้น้อยเดียว
เฮ้ยกลัวไม่ใช่กล้วยหรอกพวกแม่เพลงอะ
อะไร
โอ้โหกลัวหัวปลี
แกไม่ต้องกลัว แกมาซื้อกล้วยฉันแกไม่ต้องขาดทุน
เออ
แกซื้อกล้วยหน้าหนึ่งลูก
จะเป็นยังไงล่ะ
ฉันแถมไข่ไปอีก2 ใบ
กูไม่เอาหรอกกล้วยอะไรแล้วถ้าผู้ชมดูแล้วคนขายกล้วยห่าอะไรกล้วยเน่ามั่งกล้วยอะไรบ้างกระลอกแทะบ้างมึงก็ยังมานักเก็บมาขายนะไอเวตะไลพวกนี้
โอ้มึงไม่ต้องแต่
ก็เศรษฐกิจยังไงแกอยากเอาดีขนาดไหน
พวกมึงไม่ต้องไปค่ายเข้าหรอกไอ้มุ้ย
ทำไม
ที่ป้ายกล้วยไม่เพลงใหญ่ก็พ้องพวกเรา
อ้าวบ้านกูปุ๋ยดี เนี่ยปลูกที่อยุธยาเนี่ยดินดี
เอ้ย
ก็มันจะดันให้ตาเลือก
เอาตูดหันมายังไงนึง
ก็กล้วยมันดันเข้าไปถึงตาเลือกกันนะ
ยังไม่ทันดันมันสมมติว่าดัน
อ๋อว่าเราไม่ทันหนอจะดันทั้งเปลือกเอ้ยให้เราตาเหลือกเป็นก็กระต่ายเอ๊ะว่าบอกว่าฉันไม่ต้องการเอาถึงจะหวานแสนหวานจะไม่ซื้อเอาไว้ไปให้แม่แกทอดหนอว่าข้าวเมาพอและเอาไปขายตามกอกบ้านใกล้ๆว่าบ้านอื่นเขาขายนี่กันใบละลดนะ ไอ้พวกพ่อเพลงนะมันกดที่เอาใบละไผ่
พายพอเพลงที่มันกดเสียใบระพาย ว่าน้ำ กล้วยน้ำว้าก็สู
เป็นยังไงแล้ว
ง และราคามันถูกวันอวกาศเสียจริง ร้องบอกยอดหญิงให้ฟังคำจารนาย จารนายไม่ไอ้กล้วยน้ำว้านะราคาก็ถูก
แล้วก็ถูก
ก็ซื้อไว้ชิมสักลูกนึกว่าช่วยผู้ชาย
ไม่เอา ไปซื้อสิ
ช่วยผู้ชาย
จะซื้อไว้ชิมสักลูกเลยยังไรไปขายให้แม่แกหาไปขายให้ยาแกเสีย
แล้วแกสี
ว่าเหลืออีกครึ่งหวีให้เก็บกันเอาไว้
ยังไม่ครบเลย
แล้วเอาไว้
ไปขายแม่แกห้าไปขายยาคาสีว่าเหลืออีกครึ่งหวีแม่ข้าเก็บไว้
เก็บไว้
ไปขายให้แม่แกห้าไปขายให้ยาคาสี
แล้วคาสี
ว่าเหลืออีกครึ่งหวีกูแถมให้อีคนไทย
คนไทย